เขาว่ากันว่าการออกไปท่องภูเขาสุดกับหรือสุดจะเพื่อเขามองสีเขียวหลังจากที่เราทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น แต่ว่าในเมื่อเราไปไม่ได้ งั้นเราก็อยู่กับเกม Lonely Mountain Downhill แล้วกันนะครับ ผมบอกนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากเรื่อง downhill เนี่ยเออไม่ได้เก่งในชีวิตจริงหรอกครับ คือ พี สอง ครับมันมีเกมชื่อ downhill อยู่ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยปากระป๋องแป้งแบบโป๊ะปะโป๊ะปะป่งเป้งเลย นะครับผมเพื่อไม่ให้ชอช้าอะไรวะ ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับโอ้ซึ่งดูจากจุดสตาร์ทแล้วนะครับผมโอ้โหจะมีโค้งหักศอกอยู่มากมายนะครับเราต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยให้จงได้นะครับผมจุดที่หนึ่งนั่นก็คือจุดสตาร์ทกันเลยนะครับผม เห็นเขาว่าเกมนี้เป็นเกมดีนะครับราคาซึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ดีดีเลยแหละจักรยานนะครับผมก็มีให้เราเลือกทั้งหมด หก แบบนะครับผมซึ่งโอ้โหไม่รู้จะเลือกอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันล็อกทุกแบบเลยเหลืออยู่แบบเดียว เริ่มก็ได้วะแม่งเอ้ย ให้เลือกทำไมเนี่ยมีอยู่แบบเดียวนะกดลูกศรขึ้นเพื่อเร่งความเร็วเอ่อ steer ด้านซ้ายด้านขวาเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็กดลงเพื่อที่เบรกเอ่อ shift spin แล้วก็ restart checkpoint ด้วยการกด backspace อย่างนั้น เข้าใจแล้ว โอ้โหเกมอันนี้คือเกมขับจักรยานชิวๆครับทุกคนโอ้โหดูจากเกมแล้วผมว่าเนี่ยเราเลี้ยวมาสองโค้งง่ายมากเลยเมื่อกี้ผมตายดูเฉยๆขับลองขับไม่ตรงทางดูก็เลยเอออยากให้รู้ไงว่าเวลาเราขับเบี้ยวมันจะเป็นอย่างเยอะเยอะเยอะผมว่าเกมเกมนี้เริ่มสนุกแล้วแบบว่า ผมว่ามันเริ่มสนุกแล้วว่าเริ่มเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วคือเนี่ยเรา เราเฮ้ยเร็วเลยจะจะเชิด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 เช้าก็อยากเออ เฮ้ยมันลัดได้มันลัดได้เนี่ยลงนี้เลย โอ้โหเป็นไงเหมือนเขาทำทางมาให้เราลงโอ้โหโค้งเคิงคือไม่ต้องมา บอกเลยแล้วแต่เลยครับว่าจะขับตามทางปกติหรือว่าจะขับทางเฮ้ยเราจะขับทางปกติหรือว่าเราจะเป็นดุ่มไปอุ้ยเกือบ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 แม่อีกาออกมาต้อนรับกันนี่เป็นไงผมก็ดิฟมาไงผมก็ดิฟมาแล้วก็ อ๋อให้กดเบรกได้โอเคก็คือให้ให้เบรกได้นะเออเราก็ลืมดูไงว่าเบรกได้เราก็ซัดเข้าไปเราก็ drift king มาไงผมบอกเลยว่าเทือกคงเทือกเขาอากินะเนี่ยนะผมเนี่ยไม่เคยผ่านมาหรอกนะเออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทือกเขาเทือกเทือกเขาคิจิกูเดี๋ยวเพิ่งไปมาเลยผมบอกเลยว่าคนนี่อย่างหนาแน่นเลยแล้ว drift king โอ้สายฟ้า drift มา drift มา drift มาเจอก้อนหินนี่โอ้โหเขาเรียกว่าอ่านขาดอ่านเห็นเลยเนี่ยเออเรามาเรามาเราเจอโค้งหน้าครับเราเออมาเออมามาสวยมามันจะจะจะเฮ้ยเฮ้ยไปได้มันไปได้เฮ้ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมมันโคตรเดี๋ยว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  โอ้ยน้องเมื่อกี้น้องยอนซ่อนปะน้องโอ้ยโดนปรับเลยเนี่ยโอ้โหมีคนขับสวนมานี่แต๊กเลยนะเออเราตามทางเออเมื่อกี้ทางเมื่อกี้ทางเมื่อกี้เราทะ เออเหมือนเหมือนไม่ใช่ทางเมื่อกี้เลยเนาะเออเมื่อกี้เราลงไปแล้วจำได้ว่าเจอต้นสนนะเอออันนี้แม่งไม่สนเลยเลยนะครับ gravity นี่ลงมาบอกเลยชิป หายแล้วเราต้องใจเย็นๆนะครับผมขับรถลงเออใช้รถใช้ถนนใช้เออใช้รถใช้ถนนต้องระวังนะครับผมเออเรา <laughs> อย่าบอกนะว่าเราสามารถอย่างเงี้ย <laughs> เราสามารถเราสามารถสามารถเราสามารถ ลงเขาสองจังหวะดีกว่าครับเออถ้าเกิดมันมันจะฝืนเกินไปเราก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราไปฝืนทำไมครับอืม อ๋อโจ้ไปแล้วดอกไม้ที่นี่ก็หอมดีเหมือนกันนะเออรู้สึกมันอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีทิวลิปที่มีกลิ่นหอมผมแนะนำเลยกดไปห้าดาวเป็นไรเอ้ยมาดีมาดีรอบเนี้ยมาหน่อยมาดีมามาดีครับรอบนี้มาเรา spin มาเรา spin ตรงเป๊ะๆโอ้โหจังหวะเนี่ยจังหวะนี่สี่มาเลย checkpoint สี่มาขับเฉียงซ้ายขึ้นนะเออตรงนี้เราเรามามาเรา เราบอกเลยว่าเราซื้อแกงมันจะแรงก็ตรงนี้แหละบอกเลยเฮ้ยมันจะโอ้นึกว่าเรียบร้อยนึกว่าจะชนชนพงไพไพลงโพเฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะลงได้เขาทำทางลงไว้ให้เรานะเออเราค่อยๆเป็นค่อย เฮ้ยรอดเฉยเราค่อยๆขับมาค่อยๆขับมาค่อยๆขับมาเราค่อยๆขับมาเราค่อยๆขับมาเราวิ่งลงเขา เอ้ยเอ้ย เราวิ่งลงมาเราวิ่งลงเราเฉียงเราซึบเรียบร้อย checkpoint ห้าเข้าไป checkpoint ห้าเข้าไปเราโอ้โหตรงนี้เรียกได้ว่าซิกแซกซิกซึกซักซิกแซกเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหมาเลยมามาแล้วมาแล้วขับมาจังหวะนี่จังหวะจังขับอ้อมใหม่ไว้เนี่ยกูจังหวะนี่จังจังเลยจังเลยเนี่ยจังจังเลยเออเนี่ยลงลงลงแล้วใจใกล้กับปะตา โอ้ลัดลัดตรงนี้ก็ได้วะเออตรงจ้า ไปลงลงลง เออสวยสวยลงลงนี้ลงนี้ลงได้ลงได้เออผมเลยเฮ้ยจ้าจ้าจักรยานชิวๆดีกว่าเนาะอืมอย่าไปลงไปลัดอะไรเขาเยอะเลย เออก็ดิฟมาผมก็เอ โอ้ ผมชักไม่ชอบต้นไม้สีเขียวแล้ว ผมเจอทางลัดผมเจอทางลัด นี่เป็นไงโอ้โหโคตรเสยเซียนเซียน ตรงนี้แล้วแม่งเลย คือการเล่นเกมประเภทนี้นะครับทุกคนเขาต้องบอกเลยว่าเขาพยายามนะครับที่จะทำให้เราอ่ากด restart บ่อยๆเพื่อที่จะให้เราหัวร้อนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าอ่าอาการหัวร้อนเนี่ยใช้ไม่ได้กับผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ใจเย็นมากนะครับอ่าหินตรงนี้เรามาได้ครับเราค่อยๆมาครับผมเราก็จะสามารถผ่าน ไอ คือผมรู้แล้วเว้ยในที่สุดผมก็อ่านขาดแล้วคือเราจะโดนหลอกด้วยหินตรงนี้เว้ยเพราะฉะนั้นอะตรงเนี้ยเราห้ามไปเร็วเลยเราห้ามไปถ้าเกิดเราไปเร็วนะเราโดนหินแบบถางคอแบบหยุดยั้งเอาไว้อะผมบอกเลยมี checkpoint เร็วเร็วโอ้ยกูผ่านมาได้วู้ กูผ่านมาได้แล้วเนี่ยมี checkpoint วะมี checkpoint วะขอ checkpoint หน่อยเลยขอ checkpoint หน่อยกูไม่กล้าขับเร็วเลยไม่ <laughs> คือไม่กล้าขับเร็วอ่ะเฮ้ยมี checkpoint แล้วไปแล้วกูสุด speed เลยบอกเลยบอกว่าสุด speed สุด speed ซิ่งดิ้งซิ่งสายฟ้าบอกเลย สุด speed สิดดิ้งสุดซิ่งซิ่งสายฟ้าอืม โอ้ checkpoint ผมโอ้โหถึงว่า ง่ายๆปะวะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการขับจักรยานลงเขานะครับเออครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะผมยังขอบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ที่ผมหายไปนะครับไม่ใช่อะไรนะครับคืองานผมแบบเยอะมากเลยอ่าถ้าเกิดรอคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream นะครับซึ่งนานหน่อยแล้วกันเออแต่ผมอาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ที่ผมกำลังนั่งเล่นอยู่สิบสามนาทีนะครับผมก็ยังโดนตามงานอยู่เลยนะครับโอเคก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับและอยากให้มีต่อก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมได้เติบโตนะครับชอบกด subscribe ใช่กด love นะครับผมเออมีปุ่มเกิด love ไหมวะเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมก็วันนี้ผมขออนุญาตละรู้ไหมครับแล้วลากับม้าอะไรมาก่อนเออเสียงผมครับเมื่อกี้แม่งไปต้นเลยจับได้